อย่างไปข้างเคียนไปย่างไปหนาพอดีกลยกเติบได้หนิโนดีเนาะเพื่อชิฮอดเนาะพอดีได้เพื่อฮอดพักเที่ยงพอดีลดได้หามเด่นเออไปนั่งไอจีนเลยแม่ไอจีนเนาะเล่นาลีนมาแล้วนี่หมวกแล้วนี่หมวกแล้วหมวกแล้วนะแม่ ยังคืปี่ีหางกงโคตรได้ไอเลยนะรถนี่ก็รถใหญ่ก็บุมีรถนี่กห้างชีวิตขี่ห้างด้ช่วงนี้นะให้ตัให้ชีวิตขี่ห้างไปเงเลยไปโรงเรียนต่อฝากนไปแดนมาที่รถเลย ไ้ป่าดุงเลยจอดอยู úng, ่ป่าอยู่ดุงช่ำบานเนาะไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงของเฮียนช่ำป่าดุงย่างไปก็เดินพอด่าสองคนพอด่าย่างไปย่างไปโอ้ยป่าดุงเลยเนาะรถตีนหัวรถตีนแปรย่างเลย ย่างอันขี่มาฮอดกลางทางเนี่ยเรโดดไก่ห่านสมเนี่ยออกมานอกหมู่บ้านเลยพี่น้องเนาะตีนแปรยี้แซ่บาเนี่โอ้ยย่ามันแปรก็แต่นั่นคุณอาเตยแปรย์แต่ช่วงอันไอตั่วว่าเอาพี่เไปเหยียบอย่างเด้เนาะเอาปลาดูเลยเนาะทักทายสบายดีตอนเศร้าๆ Chân xuôi đây, đây phí nông ơi Phù, xông nhang phản huyên này Á, thôi thôi thôi, lùm Ơi Lột tín hua càng thang, phí nông ơi lùng chấm đấy này nó Chịp mưa cả cày Chịp phải to cả cày Năng xê như bà này Nga, lột đây มาพี่รถได้ออกทางได้ตอนนี้ก็รอถ่าให้บาลาวพิ่นยืมรถป้าหไงมาเปลี่ยนพิหน่อยเนาะให้บาลล่าเอารถคันนี้เมือ่อจะมันยากเนาะรถป้าญไงล้ว <c oughs> อัดซี่ไม่ได้ว่าอนนี้ไ <c oughs> ปเตย ไปค่อยๆเดอะอ่ะสวัสดีป้ารุงสวัสดีน้อมืม่น้องโม่เดอะตาเออสวัสดีเชอรินมาพี่วันนี้เตรียมพคนเตรียมชุดนะเด็ดมาแล้วนะตู้นั่นจนมาก่ะเราไปชงลูกแล้วห้องเยนเดี๋ยวกำดินแน่อย่ามาเลยพี่พี่อย่าพาเรนเนอะอย่าเรนเนอะเดไปยืนเดไปเด้อเฮ้ยเด็ดตายขลอกอยู่กลางทางให้ได้บ้าน มอจัยชงสาวเพิ่นยางไปแลกับ่าน้อยเพิ่นไอจัวแล้มาแล้วว่เตะเอ้าเนาะลางอารถไปตึกป่าทิรถเอีมาเลยรถแห่งขี้าอยู่เตะวะาไปดูนเนาะมันชิดรด้นี่ มูจนมาเพิ่นยังรถเพอยู่กลางทางอยู่สบายดีป้าลุงงามๆรถเป็นปีช่างเด้รถตีนกินแพร่รถตีนเปร์กนะินแพร่กนะินแพร่กินแพร่รถเพยสองไอ้น้องเพิ่นเสียเมื่อไปจักจ,กจกั่งใดอยู่เนาะว่าเพิ่นได้แต่งตัวออกมาเรียกพี่น้องเลย พากันอยู่ย่างเมื่อกับพอแห้งนะมูลังมาสีแซ่ฝนยังไปมอหงเรียนอยู่ทรงบอกชาวคูดอดินชาาคูยังหอดเบกเด้อรถเพกเอไปซอบเคูอารถเพกเอาไปซ่อมนะเฮากับคอยืมรถป้าเน้ไปรถเป็นเวเป็นเวท รถป้าเพ่ก็เป็นเวสอีกเลยแง่รถเอวีมาหน่อยมาไหมมาไหมรถประตูมาหน่อยเดี๋ยวมามาเดินมานนี่ห้ามแล่นห้ามแล่นมาไามาเหน่อยินน้ำตาเขินน้ำันตีนแตะคักแน่ดีเด้ยองไลยเนาะตีนี่บุเป็นยังมีเตะขี้ต้มตะกี้ว่าวันศุกรในสีร่างเพื่อนก้อนแบบพี่น้อยเนาะวันศุกร์แบบเป็นมืออันสุดท้ายของการไปโรงเรียนเลยวันเสาร์อาทิตย์ก็ให้เพป็นใหม่แน่ห่ะกายเป็นว่า เราตายขลอกก่อนเนาะตะโอ้ยผู bueno, pues ้เอววิวจนมาพอตู hmm ้เอววิวจนมาตู้เอ้ยขอกูเชื่อรื่องดิขอกูเชือรื่ออารถเมื่อแย่เมอะไรมาอยู่นะเมไวแล้วบ่ละเฮ้ยเมื่อน้ำเละเดเหล็กดินเอาประตูคนเดียวบ่เออแล้วตีทั่วด้วย หาเ้ยว่าวนั่นเพิ่นมาเอารถมาเปลี่ยนอยู่ให้บว่าโทษนอารถมาเปลี่ยนเปลี่ยนทั่วหนมานี่เดี๋ยวยืนนั่นตีนหั่วเลยนั่นเนี่ยไปไปไปวิวจนเมื่อรถเถาเฮานี่น่าดีเมื่อแล้วผู้ตู้ผู้ชมคนเดียวนียเนาะแต่ก้าวแม่ไปแล้วไปนะ อันนี้มันจุดคดได้ปะเตยอะไรเป็นไร่หมามาเนี่มาฮันินมามาชองมึงอันนี Bubble ้มันจุดคดเนี่ยปะเตยเล้ยวแล้วเลี้วซาดได้นี่เอ้านี่กุ้งมันนี่คดอ่ะมันแม็กวะนี่ได้มันคดอ่ะเนี่ยนี่แหละมันี่มาแล้วเ้องวัวโบชื่ออะไรยังมันหัวแต่ว่ามัน้ากจังนะโรแมนต์วานี่ยังขี้ปกติ มัวออกมาเลยนะตีวมบ้าบป่าลุงเอ้ตายขล้อบนี่ก็ฮักอันโลอันเมกมันกะคดไดินจักจักมาเรบอนั่นก็ไ้จักมันรำไได้มือเอ้ยมาดิไปหยอกดิมาคกดิขอเฮงนะมึง นี nah, swimming, nah, ่เขาไม่เป็น no, ไ้องไปไปนั่งท่านั่งท่านั่งท่า่นใจเสียกันยาวชงชามสอดออกมาเอ้ยไอ้ค Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เฮ้ยกันโอ้ยมอร์นิ่งกันคายเบิ่งถอยทาง โมแม่ละมแม่โแม่ <wiele> ้แกวได้น <médico> ไ่ไปน้ำแนไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ไปชงไปชงมงเดียแล้วค่ะโดตีนแฟลถายโทษเอารถมาเปลี่ยนรถั่ได้น่้เฮ้อโอ้ยไปตลาดก็เื้อมันล้ได้ละ Ừ. Đâu ăn sạm đây ai anh đi đi này. Ai có pí ừ. có à, thì... Nhanh, Nhang bay quân tù. ai nhang bay hiên. Ê ê ê mò ni chẳng đi. Mà nào để, đây... ên chong mà này Ta nhang bay không hiên. Ta. Nhang ừ. bay nào phụ đây. Lại Là... cái tớp đấy, nó đi nó phải chứ họ nó. พอดีได้เพื่อหอดเน่ยพักเพียงพอดีรถได้หามแดนไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไปเพียงกันเลยบ๊ายบายอยู่กลางป่าครับบ๊ายบายไปไปเอากุญแจให้จั่วป่ะเมนบ่าโมเมนจั่วยังจิมอาหอดไว้เลีย Ơ, ờ, phải chia này. chín cạnh chia à nào. Lê chín đó vào đây. Một lắm đến mọi lắm. Buộc lắm về. Một lắm Buộc Một lắm về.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  Một lắm ฮะไม่ต้องนั่งก็ได้บ่ต้องขาวด้านเบียกก็ได้เดี๋ยวถามมันนั่งกันเพราะว่ามันเป็ดนันนั่นดิลิ้นลิ้นลิ้นมา้งพี่เว้ยอ่ะเอาขูดเจ้าหน้าไม่เตอะบ่แล้วมาบ่มีดอกเมฆกันนั้นมันน่ะเจสิเปลี่ยนได้ป่ะมันโคตรเลยเอามือวานคือเก่าแล้วเมื่อไงยาแม่ของกับบริษัทวันเสาร์อาทิตย์

เออหม่รถได้เยะกันออกนอกมันไก่เต๋ไดี่ออาานังกันบ้งไปลูกไปขับใจจัวเ้ปไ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 ปพว่าเาเาสวยได้หนิ เมื่อคันว oh, kind of like, ่ามันบ่ได้กับเมื่อจอดไว้ก่อนเหรอาได้จะมานั่นมากันจังว่ากันไหมขี่มาได้ขี่เมื่อวันดึกขี่มาขี่มาได้ขี่มาได้เออบ่ขี่มาได้ขี่มาไว้เป็นยังไงให้เราคอยขี่คอยเอาคอยขี่ตู้เมื่อบ่ต้องนะบ่ต้องขี่แล้วขี่ห้างเมื่อแล้วเอาเอากระเป๋าเบอรเตอร์ดิมามาต้นกระดุกเออรถใหญ่กับห้างรถนี่กับรถใหญ่กับบูมีรถนี่กับห้างชีวิตขี่ห้างได้ช่วงนี้นะ อันนีาห้าันีว่าชีวิตชีวิตที่ห้าไปเถ่ะปารุงเลยไปโองเรียนต่อเอาฝากรเจัวเมื่อเอาขี่มาไรลาเลยวะไอ้ต้ยังอยากลาอยู่ไปนะหมู่มาปรนอนุกัมาเลยฮะเมนว่าอนุนบ่มาวดเชีเชลปารุงเลยป้าป้าปามาหอดแล้วรถเพรถเพกลางทางค่ะ อะลระมีคนมาสวยดินอยู่ đây อะเมนพาน่ะอ่ะฟูกบดินน่ะเม่นเนาะเขาเราดูโอเคน่ะมูเต้นมาเลยมูเต้นตึมตึมตึมอยู่าปากดำเทนแอปินขนมบอออกเลยเบิ่งบุ๊ติตาเขาเป็นยังทำนะไรกินปา่ออกกัได้บุ๊งบหันขึ้นมาหันขึ้นมาขนมติทูติตาอื แม่ปิดปิดคลิปปิดคลิปบ่เออปิดคลิปโอเคเอาเป็นไปโด้วยด้วยจะไหนคนเอามาหาป่ะโอเคเดี๋ยวมานหลับไปหลุดเร็วหนิเด้อมือหาเบิ่งรถเบิ่งลแางกันเด้อรถลดางกับตายขลุ่ยเลยนี่วัยจวดหายรถไงกรแเพารถไนกระเพาะหรอปะที่มัขี่ห่างกว่าดุ้งเลยเฮ้ยโหพลงสาวคุณนางมาซะค่ะสบายดีเด้อ

ไปไปซื้อกับข้าวกับน้าได้ออกมาแล้วเพราะว่าวันอื่นวันเสาร์เลยได้เอ้าเราเห็ดได้จ้ะเราไม่มีแกลบบ่แต่ได้บาทเออแค่นั้นจะหมวกก็แค่นี้นะหยางเนาะดีกว่าซะมาถึงมาตุวยหาต้องไปจับเลยข้าไปเจ้าพนใดท่านกินข้าวน้ำหมูหรืบอแล้วพี่น้องเลยเนาะ มพัดยิงจะเจ๊ยเสียงเป็ดห้องเก่าบ่ป้าบระกันมาหอนเราเก้าโมงกุ๊กกุ๊กว่าโมงสามนาทีไปดูเลยเนาะมาหอดพี่เนาะไปไปสันอ่าเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนได้ออกมาแะไรพี่น้องเนาะยันมืออื่นวันเสาร์แล้วผมมีแนวอยู่แนากินไห่ดามเพิ่น คือเตรียมไว้ก่อนเพราะว่ารถกระเพาะได้ได้ยืมตู้งออกมาเลยแล้วก็ไปได้แล้วบ้านไปนำลาปลาลุงสามีกันเนอมาส่งลานสวยเลยบ้นนี้พี่น้องเลยเนาะเก่างงหอดหงเยนเอาฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปพี่น้องเลยฮึเกือบไม่ได้ยุดพนาขอลาเลยสิเด้แม่วาได้มาเครื่องทังเลยว่ะเดี๋ยวก็เลยได้เตรียมตัวออกมาเลยหนหนาก็เลยให้เพื่อนได้มาซะพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยววุนอื่นก็วันเสาร์ได้พักเลยละ เป็นก็อยากพักกันแหืะไปทำรานซะมีก่อนไป้ปพฟ่องคิมนาเดอ้อปะารงลมหนาวมากเลยนี่จ่วยจ่วย